ไปห่อไปห่อ
ดับบนรถเลยดับบนรถเลย
ไปห่อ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 
แนะนำอ่ะคือมึงควรมาทางไอ้ข้างหน้าตรงโพไม้ข้างหน้าเนี่ยแล้วมึงมาเข้าจากตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ต้องอ้อมมาเลยมาเลยตรงมาเลยไม่เป็นไรเล่นบวกได้มามาเลยตรงมาเลย
เออสนุกสนุกเราเคยตีแล้วลุงรอบนึงตีใครไม่รู้จำไม่ได้เฮ้ยมึงอยากกระโดดนะไอ้สัตว์
มันขึ้นรถแล้ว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 
ขึ้นมาไม่ได้นะกูเคยหล่น
มากันหมดยัง
โอ้เพื่อนฉากแล้วครับลุงจี้ตูดมันมาติดติดบัมรถมันล่วงได้ไหมนี่
อ่ะกูเข้าไปนะกูเข้าไปนะ
เอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเปิดดิอ้าว
ไปไปกบกบนำหน้าเลยกบนำหน้ารถซิ่งอยู่ข้างหลังเลยกบไปก่อนเลยกบไปก่อนเลยกบไป
แหลกแล้วนะกูเริ่มแหลกแล้วนะกูเริ่มแหลกแล้วนะกูเจอพวกมันแล้วนะพวกมันจอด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 ตรงเนี้ยจอดจอด
จอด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 
เอาเดินเล่นเหรอ
เออเดินเล่นเนี่ยมันมันเอากูแล้วนะมันยิงกูแล้วนะ
โอเคโอเคโอเคกูตาแตกแน่นอนไอ้เหี้ยในอุโมงค์เสียงกล้องกลางวาน
ขยับเข้าไปอีกใกล้ๆก็ได้มั้งขยับขึ้นมาขึ้นมาหลังหลังหลังห่างไปจัดเลยมึงจะเล่นกันปะเนี่ย
อย่ามาอย่ามา
อย่ามาอีก
ตอนออกเลยจะปั๊มรถออกได้
ขึ้นมาใกล้ๆอีกใกล้กว่านี้อีกประมาณนี้มาพอลง
ตกตก
ไม่ดีเลยว่ะไม่ชอบสมรภูมินี้เลยว่ะ
ในอุโมงค์ไม่ควันขโมงไอ้เหี้ย
ขยับเข้ามาหน่อยมึงขยับเข้ามาหน่อยมึงจะกลัวอะไรมึงจะกลัวอะไรกันไอ้เหี้ย
ลอยข้างหลังขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยดิขยับขึ้นมาหน่อยดิ
ขยับขึ้นมา
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
กองหน้าเลย
กองหน้าเลยมึงกองหน้าเลย
กองเลยมากองข้างหน้าเลยขยับขึ้นมาโดดขึ้นมาเลย
มาหรือไง
ขอเป็นกองหน้าทั้งหมด janangkaan
นะไม่อยู่หลังเพื่อนละ
กองหน้ามาเข้าไปดันเลยไม้อ่ะไม้อ่ะไม้มา
เวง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 
ไม้ดันดูเพื่อนด้วยนะอย่าอย่าอย่าเล่นใกล้นะอย่าเล่นใกล้นะขยับมาเล่นกลางๆหน่อยอย่าเล่นตรงรถมันอย่าเล่นตรงรถมันให้มันดันเข้ามาให้มันดันเข้ามาอย่าเล่นตรงรถมันเฮ้ยมึงถอยออกมาดิเฮ้ยมึงถอยออกมาดิ
เรียกคนนั้นเรียกคนนั้น
เรียกมันกลับมาอย่าเล่นตรงรถมันอย่าเล่นตรงรถมันถอยมาถอยออกมาอย่าเล่นตรงรถมันให้มันขยับเข้ามา
ยาวอ่อน
ขยับเข้ามามึงออกวอกันทำไมวะนะอ๋อลงรถเหรอ
ไม่มีบอกพื้นครับ
เออให้มันยิงไปเถอะเดี๋ยวกระสุนมันมันก็หมดมึงกลับมา
สามสิบนัดเองแป๊บเดียวไอ้เหี้ย
ให้มันยิงไปให้มันยิงไปสามสิบนัดเองงั้นเปลี่ยนยิงไปเรื่อยๆอ่ะ
มาเล่นไม้ไม่ไหวกับเรา
เปกูได้ที่ละมา
รอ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 ให้มันดันบาให้มันดันบาเถอะเราไปเล่นตรงรถ
ชุบบนรถ
ไปชุบบนรถ
ไม้เราดิโคตรเยอะ
เต็มที่นะ
ปูดได้เลยซัก
ให้มันยิงไปให้มันยิงไปถ้ามันไม่ดันเข้ามาก็ปล่อยมันไป
แม่งยิงเป็นแบบสายกระสุนเลยนะ
แต่มึงต้องหาทะลุไปเอาปืนมันหน่อยนะไม่งั้นมันก็ชุบรัวๆเราก็ชุบรัวๆนะไม่ต้องห่วงมีพี่อยู่เล่นได้เลย
เออเดี๋ยวจัดให้ ให้มันยิงไป
ควันขโมงเลยอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ติแปลว่ารอบนี้ผมไม่ต้องเล่น
มันจะเอาเหมือนตอนเล่นกับเลสตอนนั้นน่ะ
มึงเล่นปืนยิงมันดิไอ้เบส
ได้พี่
ช่วงแรกอ่ะ
ได้
มันไม่กินยากันทุกคนหรอก
มึงเล่นข้างหลังไว้อะเบส
ได้พี่
ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามาก็จ้องหน้ากันอย่างเงี้ย
โอ้อะไรวะนี่
เที่ยงคืนฮาคิมานะบอกไว้ก่อน
เต้นใส่ด้วยไอ้เหี้ย
ฮาคิซื้อมาแล้วใช่ปะ
ซื้อมาแล้วครับลุง
โอเค
เตรียมมาละ
แผนลับสุดยอด
แม่งเอามาเต้นแข่งง่ายสัตว์
เล่นปืนเยอะนะมึงเล่นกันไม่กี่คนพอนะที่เหลือไปไฟกับเพื่อนนะ
วันเนี่ย
วันละแผน
มีมันไม่ได้เล่นไง
เออมันจะวันละแผนเลย
มันกลัวไม้เรา มันกลัวไม้เรา
มันเอาทุกมันเอาทุกแง่เลยเนี่ยแก๊งเนี้ยเนี่ย
นี่มันแรงแต่มันก็เอามาหมก
วันละแผนไม่ซ้
อะไรอ่ะมันคิดคำนวณมาแล้ว
แผนบอลหลุดแผนเล่นบ้านแผนอุโมงค์แผนอะไรแผนเยอะจังเนี่ย
ต่อไปก็เล่นในน้ำมีต่อไป
แผนมันเยอะจังดิแก๊งนี้ มันงัดมาหมดอ่ะ
นั้นบอกไงพี่มันมีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะ
มันยิงคนนั้นอ่ะผมดูตรง
เนี่ยเซอร์ไพรส์ใหญ่
เวียน
แต่หลบกระสุน
แต่ว่าประเด็นคือเราห่อศพเราจะเอารถออกยังไงวะนี่คือคำถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปั๊มออกนะพี่ไม่เป็นไร
ไม่ป่านเนี้ยไม่ป่านเนี้ยสจร้อยก็รออยู่ข้างหน้าแล้วไอ้เหี้ย
มันรู้ได้ไงไม่รู้ตำรวจอ่ะ
อ้าวดูตีมลุงไง
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มาทุกไฟ ลุง มาทุกไฟ
มันจะแพ้มันส่งตีเปล่า
ถ้าเรามีระเบิด
อยู่ในช่องป่ะ
โอเคหน่อยนะ
แท็กก่อนดิ
ไอ้แค่จีมันส่ง
แอดก่อนดิอยู่
ถ้าเราว่าไล่ไล่เวทได้อะ
ไล่ไปแล้วอ่ะพี่
เราไล่เวทไม่ได้ดิ
ไล่เวทอะไร
ลาอุ้มพี่จกมันเนี่ยมันพกไว้ทุกคน
เขายืนน้ำลายยืนอะไรกันอ่ะพี่
เออ
ระเบิดสตาร์ท
เอ็มร้อยพกทีละสองขวดสามขวดระเบิดสตัน
ไม่พวกนั้นรู้
จกทีรวยแต่เมื่อวานผมโดนแฮร์รี่พอตเตอร์อุ้มอ่ะพี่
เล่น
ใช่
ตื้อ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 รถแม่งแบบ
เป็นไงวะโดนแฮร์รี่พอตเตอร์อุ้มมันเข้ามันขับเข้าชานชาลาเศษสามส่วนสี่เหรอ
เก้าเศษสามส่วนสี่
อะไรอ่ะ
มีใครยังมาไม่ถึงปะ หรอมีใครยังมาไม่ถึงปะหรอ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 
เดี๋ยวไม่อะไร
ผมพี่ผมผม
เป็นไรอ่ะ
รถตกน้ำพี่ข้างหลัง
ยอดน้อง แล้วจะได้ปะจะมาได้ปะ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังเลย
ไหนวะหลังไหน
หลังอุโมงค์ใช่ไหม
วิ่งมาเหรอ
ลั่นอยู่แล้ว
พี่
โซ่โซ่น้อยโซ่
ที่ไหนไอ้บ๊อบไอ้ซา
เล่นเฮียอะไรอีกกูจะ
บ๊อบอยู่หลังอุโมงค์ไหน
อุโมงค์เนี่ยพี่ที่พี่อยู่ข้างหน้านี่
เล่นคุยอะไรอีกกูอยู่คนเดียว
ไหนมึงวะไม่เห็นมึงอ๋อไหนวะนี่เหรอ
ไกลเลยตรงปลายพี่
เอาเอารถบัมรถมันออกได้ไหมแบบพุ่งไปเลยอ่ะ
ไม่ได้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 คนยืนบนรถ
เอ้าก็มันเสือกไปยืนบนรถเองอ่ะ
ใครน่ะใครที่อยู่ท้ายสุดอะไปรับพี่หน่อยดิ
ไม่ต้องไป
เวงหนูไปเอามึงไปรับ
ไปผมเลยถ้าเป็นเรายืนอยู่บนรถ
รถรถอยู่ข้างหลังสุดไปรับ
ไอ้เฮียบ๊อบขับเฮียทำอะไรอ่ะมึงเอาดึงคนไปสองคนเลยเว้ยน้อง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันขยับมันขยับ
มันมันเข้าเลยมันเข้าเลยไอ้สัตว์
บ๊อบเร็วๆเลยมึงทำที่อะไร
แผนใหม่แผนใหม่พิง
แผนอยู่ใกล้อยู่กำแพงไอ้เหี้ยแผนอะไรของมัน
เมื่อยเมื่อยยืนบนรถเมื่อย
ตีไม่ได้อะ
มันโดน
กำแพงกำแพงแผนใหม่แผนใหม่
กระดึบกระดึบกระดึบไปหามัน
บ๊อบมายัง
สอบระบอกไอ้มันไม่เอาอะไรแล้วกูว่าพวกมัน
รออะไรอะพี่
ไอ้เต๋อไอ้เต๋อมึงอย่าลืมนะเต๋อ
เออ
มึงอย่างนี้นะเว้ยเลย
มีใครมีระเบิดสตันปะ
ไม่มีเลยถ้าผมอยาก
ว่ามันเล่นไปเรื่อย
ลูกนี่ได้เลยเนี่ย ซ้ายขวา
ชิวๆไม่คิดอะไรแล้วผมว่า
เออแล้วซ้ำเลยนะ
เป๊ปมึงนับคนมันเดียวมันมีกี่คน
คิดดิมันไม่คิดก็
มันโกงอีกแล้วพี่เชื่อผมไหมล่ะ
คิดมากจัดเลยนะพวกมันนะ
มันทำไปข้อสอบเลยเข้ามหาลัยเลย
ถ้ามันเล่นช้า
รอได้รอฮาคีได้รอฮาคีได้
ประมาณยี่สิบแปดคนที่นับ
กินยากันมันกินยากันมันกินยากันมันกินยากันเอาเราอยู่
มา
มาแล้ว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 
หน่อยไม้ครับหน่อย
ไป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 ด้วยกันด้วยกันทะลุไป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 
เธอจะเป็นหมอกเธอจะเป็นควันมีแต่ควัน
ยูไปตาเลยยูไปตาเลย
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยนะ ชุบพานด้วย
ตายตายตายดึงตายดึง
ตายเปล่าไอ้ต้า
ไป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 เจเกม
เยอะตายเยอะ
ตายเยอะตายเยอะ
ด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเจเพื่อนชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไหวไหวไหวไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหี้ยฟอร์มเหี้ยอะไรสัตว์มึงรออย่างนานปะรอนานปะรอนานปะเหี้ยขยะ
ช่วยออนหน่อยออนหน่อย
ไม่ไหวครับไม่ไหวนะไม่ไหวนะมือ โง่ควายเหี้ยก้าเหี้ยเสี่ยวเหี้ยกระจอกชิบหายคุยเหี้ยขยะ
ชุบแล้ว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 
เอาเยอะจัด
เป็นมีดเป็นมีดเป็นแบรี่ไหมนะแบรี่
ลุกตื่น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 
มันก็โดนอีกแล้วนี่แผนนี้ก็ไม่ work นะ
ไอ้เหี้ยนอนแป๊บเดียวทำอะไรหมดแย่
สองชั่วโมงเล่นสองนาทีไอ้คุย
เหี้ย
เป็นตัวชุบเป็นตัวชุบไปห่อไปห่อไปห่อ
ไปมึงคิดหนัก
คนเดียว
ไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงคิดอะไรเยอะแยะ
ไปห่อไปห่อ ไปห่อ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 มึงยิงให้กูหน่อยได้ป่ะมึงยิงให้กูหน่อยได้ป่ะเดี๋ยวกูจะเอามาเซสับมัน
ได้ได้ได้
เลยตัวนึงข้างหลัง
ไปห่อไปห่อ ไปห่อบ่อยเพื่อนห่อบ่อยเพื่อนห่อ
เป็นหนึ่งนะวิ่งถึงรถเลยอะไอ้เหี้ย
เล่นมีดกันลุงหน่อยดิ
ไปห่อไปห่อไปห่อ ตายแล้ว
ใครได้เออ
ห่อไป รีบออกไปเลยรีบออกไปเลยห่อเลยรีบออกไปด่วนๆห่อเลยรีบออกไปด่วนๆด่วนๆด่วนๆ
ให้เดี๋ยวเอากบออกให้
กบฟรีได้รถกบฟรีแป๊บนึง
เรียกอะไรพี่เรียกอะไรพี่
ฟรี
เรียกอะไรพี่
ผมเล่นสี่สองหนึ่ง
ไอ้เดี๋ยวพี่เอง
เหลือสองศพเนี่ยเอ้ยสองศพ
มาได้นะเพื่อนมาได้แล้ว
ลบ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 
อ๋อดีอ๋อดีพี่พี่ได้แล้วพี่ได้ศพแล้ว
ครับลุงลุงผมเอาเองลุง
ไอ้เป็ดมาเอาตกเป็ด
อ๋อแกไม่
ได้น่าจะมาได้แล้ว
มึงไม่มีห่อ
ห่อไปแล้วครับหลอย
อะไรไป
ออกไปออกไป
เที่ยงคืนที่ห้านะ
ไปไปรีบออกไปเลยมึงจะรออะไรออกไปสิเพื่อนออกไปเลย
ออกไปทางเมืองบน
มึงมึงไปซ่อมรถที่อื่นก็ได้น้องไปซ่อมรถที่อื่นก็ได้ไอ้เหี้ยอย่างโง่ดิไปซ่อมที่อื่นก็ได้เว้ยเฮ้ยมึนเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยมึงนั่งสองมึงเริ่มอย่านั่งสองเลยนะ
ผมดึงมาแล้วตำรวจหน้า
เยอะออกไปขึ้นเมืองบนไอ้เยอะกว่า
ขึ้นเขาดิมึงออกไปขึ้นเขาดิมึงออกไปขึ้นเขาขวาดิ
เมืองบนว่าตำรวจไอ้ข้างหลังอะ
เนี่ยมาว่างว่างออกขึ้นเขาได้เลยว่าง
เลย
โคเคนมาเลยลง
มาโคเคนตรงมาออกมาโพไม้ออกมาโพไม้ขึ้นเขาเลี้ยวขวาไปเลย
ตำรวจมันดักแล้วตรงนู้นมันดักแล้ว
เฮ้ยใครรถกบอ่ะมึงไปเอาศพมาดิรถสีเขียวอ่ะใครอ่ะไอ้บ๊อบ
ผมผมผม
ไปเอามาดิมึงเก่งอ่ะ
ไม่มีอ่ะเอาเพื่อนเอาไปหมดเลยอ่ะ
เพื่อนมาแบ่งให้บ๊อบได้เข้าไปข้างในอุโมงค์ดูดิ
ถ้าผมไม่อยากถือถุงศพของผมด้วย
ฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
ยอดมาแล้วนะ
โคเคนโล่งนะตอนเนี้ย
ใครวะโดนไล่ไปกินนะเดี๋ยว
ใครขี่รถไม่จูนอ่ะค่อยเอาค่อยเอาไปเทรดให้พี่พี่บ๊อบก็ได้
คุณหาก็ได้
ไม่จูนอ่ะ
เออมึงไปช่วย
เจอญาติมันเจอกบญาติมันอยู่ที่แลกเงินเขาเนี่ยลงเขาปาเตสกบกบ
เขาปา
ตำรวจปิดบ่อนะแต่เดินตามอยู่นะคุณ
เฮ้ยผมเจออาวัต
อ๋อกำลังไปกำลังไป
โดดขึ้นไปแต่ผมโดนลงล่าง
หายไปแล้วมันหายไปแล้วผมตามแล้วแต่มันอยู่แถวนั้นนะอยู่แถวเขาปาเตสนะ
กูหามันเดี๋ยวกูหามัน
อะไรพี่จุก
ญาติญาติญาติมันกบกบดำ
อ๋อตำรวจอยู่ผม
มันรอดไปแค่ตัวเดียวปะ
ไม่รู้อ่ะเห็น
อยากเกมนะใครจะเกมพูดด้วยนะใครจะเกมพูดด้วยนะ
หาตลอมาปะ
ตำรวจไล่นะอาวันกับรถคันนี้
เอาให้ได้นะ
เออคุณหา ตามเอ้ยเหินตามแต่เหินเบาคุณหา ตลอเหินจะดักหน้าคุณหาฝั่งขวา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พอดำอยู่กับผมนะ
เล่นเข่าไปเลย
อาวันอยู่ปาเตสอาวันอยู่ปาเตสอาวันอยู่ปาเตส
มีอาวันอยู่ตรงปั๊มเสาร์อาทิตย์ด้วยนะระวังด้วย
ปาเตสอาวันปาเตสคันหนึ่งกำลังมุ่งหน้าขึ้นไปสะพานเหล็ก
กระโดดกระโดดเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
ใครอยู่สะพานเหล็กบอกเออออกมุกออกแล้วปาเหล็ก
ยอดโคเคนยังโล่ง
ตลอมันมันไปเอาเทสลาแล้ว
ผมพี่มันตามผม
ใช่ใช่ใช่
รถกบสีดำมาหลุดมา
อ่านอยู่ไหน
ขึ้นผมขึ้นรถโอเคแล้ว
ตำรวจเส้นดินสตรอเบอรี่นะ
รีบรีบกลับไปอุโมงค์รีบกลับอุโมงค์เขารออยู่
กำลัง
ไม่ตอนนี้เข้าไปในเมืองหน่อยดิเข้าไปเล่นในเมืองหน่อยเข้าไปเล่น
มา
ติ๊กต็อกติ๊กต็อกหน่อยดิ
นครบาลได้ปะนครบาล
บ้านได้บ้านนครบาลเลยนะ
ใช่ใช่ตรงบ้านนครบาล
โอเคผมเห็นบ๊อบโดดแล้ว
ว่าไงนะตี
ตำรวจคันเดียวว่าแฟงตำรวจคันเดียวใช่ไหม
ตำรวจอยู่อันนี้ครับข้างล่างโคเคนกำลังขึ้นไป
ยอดยอดยอดก็มียอดก็มีพี่
เฮ้ยมึงมึงช่วยช่วยช่วยเพื่อนหน่อยดิไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมันมันโดนไล่เยอะมากช่วยหน่อยตรงบ้านเสาร์อาทิตย์อ่ะเอ้ยตรงบ้านบ้านฟาเตสตรงไปบ้านบ้านนครบาลแล้ว
ช่วยเพื่อนก็ได้เราไปช่วยเพื่อนก็ได้
คนล้อหนึ่งไออุโมงค์ค่ายทหารมาไวชิบหายเลย
ไม่มึงอยากขับถนนดิมึงขับผ่านมันด้วยมึงคิดดิ
ผมผมหลบไปแล้วหลบไปแล้วมาเจอ
ไม่ถ้าถ้าขับถนนน่ะยังไงก็เจอเพราะว่ายังไงมันก็ต้องขึ้นมาเมืองบนนึกภาพออกไหมครับ
นึกออกครับนึกออกครับ
กบเขียวนะพี่บ๊อบ
ต้องคิดหน่อยนะรอนนะรอนต้องขึ้นเขาเว้ยรถขึ้นไม่ได้ยังไงก็ต้องขึ้นเขาเพราะมันไม่เกม
เอาวัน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 น้องน้องน้องหนีหนีหนีเอาวัน
ออกมาแล้วพี่
มันอยู่ตรงบ้านนครบาลนะ
ไม่ไหวบ้างมีใครไหวบ้างพี่มาช่วย
คันหนึ่ง
พี่จุก
เอาของกังหันมีอาวันนะ
ได้เล็กได้แล้วรถไหวเปล่า
เอ่อปั๊มบ้านเราครับปั๊มบ้านเราที่ที่หลัก
เรากำลังมุ่งหน้าไปอ่ะแต่ไกลหน่อยนะ
ห้อยไปแล้ว
ที่จะไม่ถึง
ตาเว
เลย
ไปไปไปรีบไปเฮ้ยมาช่วยเทสลาหน่อยอุโมงค์ไอ้นี่อุโมงค์ขึ้นเขาไปสวยขึ้นไปเลยเหินไปเลยเหินไปมั่วๆเลย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาอย่ามาซิงตำรวจดักหมดเลยนะ
เหินไปเลยน้องเหินไปเลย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 สวย
เนี่ยค่ายทหารเดี๋ยวไปดอก
ยางมันแตกแล้วกูยิงยางให้อยู่กูไล่ยางให้เรื่อยๆอยู่
ให้ทหารมีตลอดนะ
อยู่กับผมนะฮอส้มอยู่กับผม
ใครเนี่ยใคร
ไปไปไป
เอาคลิปให้กูป่ะเนี่ยใครวะเนี่ย
รอนเป็นไงบ้างอยู่
น้ำแล้วลงน้ำไปแล้ว
ดำน้ำไปเลย
ว่ายน้ำแล้วเหรอ
แล้วรอดปะ
แล้วรอนว่ายน้ำแล้วเหรอ
ฮอส้มโคเคนนะ
มันล่วงเยอะนะเทล่ามึงหนีได้นะน้องมันมันจะรถจะพังสองคันยางแตกหมดเลย
อาวันไล่นะเขากังหัน
เอาวันรถตำรวจมาไล่กูสองคันนะกูไม่มีศพ
ไปเลยอาวัน
น้ำ
ได้
ไม่มีวอลพื้นด้วยพี่ตี
ไม่เป็นไร
ให้ผมคม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนในคุกก็แล้วกันทั้งนั้นน่ะ
เป็นแรมได้
จ้างน้องแหกอยู่นะพี่ตีพี่
สแตนบายมาแล้วนะเดี๋ยวกูรู้ให้
ถามมันให้
เทสลารอดป่ะเทสลาเรารอดป่ะน้อง
มันยังตามอยู่คันหนึ่งครับลุง
ยางมันแตกนะเว้ยไอ้คนตามอ่ะ
กำลังกำลัง
โดนตลอไล่คันนึงครับฝั่ง
มึงมึงเหินทิ้งไปเลย
ใช่ใช่ใช่พี่
เลยขึ้นเขาเลยพี่กบอ่ะพี่คิว
เมื่อกี้นะมันล่ำกูนะตำรวจอ่ะ
เขียวเข้มเนี่ยของมันคือมันชอบอุ้มใช่ป่ะคันเนี่ย
ใช่พี่
ใช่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 
แล้วมันอยู่กูละ
น่าจะรถนีออนนะเขาผีโล่งจัดเลยนะเขาผีอ่ะ
โยกเข่าได้นะตอนนี้เขาโคเคนเยอะจัดเลยนะมึงมึงโยกไปเขาอื่นหน่อยเลยตอนนี้
เขาผีโล่งเขาผีโล่ง
โคเคนเยอะมากตำรวจอ่ะโยกหน่อยโยกหน่อย
เดี๋ยวเล่น
โยกไปเขาผีเขาเหมืองเนี่ย
ฮอส้มอยู่
มันตามผมอยู่ตอนแรกตอนนี้ผมสลัดหลุดแล้วนะโคเคนนะฮอส้มกับรถตำรวจ
มันมาล็อกพี่ไง
มันไปตามพี่แทนละ
มีฮอมีฮอส้มอยู่นะ
ผมกำลังขี่
พี่ไม่ได้ยินเสียงแล้วว่ะ
อ่ะไม่มีศพก็ไปช่วยเพื่อนด้วยป๊าทางวอ
อย่ามาอุ้มแถวกลางแมปนะ
อาคุกอย่ามา
อย่ามานะแก๊งอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย
โอ้ยอะไรพี่ เอามึงโดนปะ
เบสวัน
จูนไม่อย่างกับสิบล้อเลยรถจูน
น้องเคสเนี่ยพี่ดู
ไม่มีใครช่วยเพื่อนนะไม่มีใครช่วยเพื่อนนะ
ห้าพี่เอ๋ยยี่ห้า
เดี๋ยวกูเราไปช่วย
เอเลสนี่ใครโดนไล่อยู่อ่ะเอเลสอ่ะ
เป็นแรมไม่ได้นะตี
ผมโดน
มามาดิมาดิมาเข้าเป็นแรมไม่ได้ดิ
ไอ้เป๊ปฮอไม่ได้อยู่กับพี่นะเป๊ป
ผมเนี่ย
ผมวนแถวเนี้ยพี่มาดี
ฮอโคเคนล่าสุด
ในเมืองมีใครเล่นบ้าง
อย่ามาเล่นโซนเอเลสดีจีนะเอเลสโดนฮอแท็กอยู่
โดนเยอะโดนเยอะ
เมืองเอาผีโล
เทล่ารอดไหมเทล่ารอดยัง
มีมีใครมาช่วยได้ป่ะอยู่ในเลเบลแล้วมีใครมาตีตำรวจได้ป่ะ
แต่มันมีฮอแล้วพี่
ตีไม่ได้ตีไม่ได้เพื่อนอุ้มเยอะ
แล้วมึงซ่อมรถยัง
ซ่อมพี่เพราะมันตามผมตลอดเลย
มึงอยู่ไหน
ผม
อ๋อเจอเจอ
อยู่พี่
ฮอแล้วเจอฮอแล้วฮอฮอสีแดงปะ
ใช่อันนี้มาฝั่งเจ็บพลิกแล้วพี่
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เบสขอเข้าไปเล่นในเมืองนะเหมือนในเมืองจะไม่มี
เจอมึงละ ตำรวจตามอยู่ใช่ไหมเต๋ย
ปั๊ม บี บี ซี นะครับ
พี่ นี่ซุนหนักมาก
มียาไหม
เจอตำรวจเหรอ
ปั๊บคน
แดกยากันได้ไหม
มีครับพี่
แดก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 เดี๋ยวกูจะขับรถไปจี้แดกเสร็จแล้วใช่ปะ
ทางหนึ่งแล้ว
ลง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  เต๋อมึงโดนชนเหรอน้อง
พี่เต๋เขาไม่มีบล็อก
เจ้าตำรวจมันชนกระเด็นเลยเฮียไอ้เต๋อเกมละ
ไม่ได้เทคสองลุง
ไม่ได้
เมื่อวานพี่บ๊อบเมื่อวานพี่บ๊อบก็โดนได้เทคสอง
ตังหันเป็นไงบ้างวะ
พี่ไอเป็ดมันลงคลองมาแล้วนะพี่ผมให้มันลงคลองมาแล้ว
อะไรวะได้ที่สองแล้ววะ
เมื่อวานที่
ชนพี่ไง
โดนชนอ่ะ
ที่ตำรวจชนอ่ะ
มันมันชนเต็มลำเลยอ่ะนั่นน่ะคือมันชนเต็มลำเลยกูลงก่อนด้วยแหละกูลงแบบจอดนิ่งแล้วอ่ะ
คนมา
จะขึ้นรถแล้วด้วย กำลังขึ้นรถแล้วมันชนเลยก็
อ๋ออันนี้ไม่ได้อันนี้มันชน
เลย
ไอ้นี่พอดี
นั่นมันแบบช็อตตัวพี่
ผมลงน้ำแล้วนะครับฝั่งองุ่นลงน้ำฝั่งองุ่น
ลงน้ำไหลเคสแล้วนะ
แบรี่
อะไรนะแบรี่
ไม่มึงลงน้ำไหมอ่ะมึงลงน้ำไหมวะไอ้นั่นอ่ะ
โดนโดนไล่ครับโดนโดนตำรวจไล่สองคัน
มึงหลายเคสแล้วนะ
ตีผมออกมาแล้วชิบหายละ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาให้ได้เมมหน่อย อย่ามึงอยากให้ตำรวจมันเจอพอเว้ยมึงขับไปเรื่อยๆอ่ะขับไปเรื่อยๆขึ้นเขาบ้างถนนบ้างขึ้นเขาบ้าง
มีอาหารปะ
แต่อย่าวนอยู่จุดเดิมนะเว้ยมึงต้องขยับสมมตินะกดเคสมาแล้วมึงอยู่จุดเนี้ยแล้วมึงอยู่ดีมึงมึงมึงวนมึงวนมึงวนกลับมาอยู่จุดเดิมเท่ากับว่าตำรวจมันจะมาหามึงได้นะเว้ยมึงต้องตรงยาวอ้อมไปเลยอ้อมเมืองเลาะทะเลนู่นนี่นั่นอ่ะมึงทำให้หมดอ่ะ
ของผมมันเทคสองพอดีครับเมื่อกี้ตำรวจมาเจอเลย
จะขับข้ามทะเลไปเกาะใหม่อ่ะ
เวลาคูณสองใช่ไหมพี่พี่เจไม่กี้นะไม่ศพหลุดครับศพหลุด
เมื่อกี้
สวัสดีเพื่อน
บีบแต่ไม่
เฮียแฟงหลอก
มาดีมาดีอุ้มไหนดิ
อยู่บ้านเขาอีเก่าชิโร่ไอ้ทีนี้มึงติดคุกไม่ต้องกลัวแล้วนะมันมีคนมาแหกให้แล้ว
โล่งนะไม่อยู่คนเดียว
อย่าลืมนะครับปล้นมันด้วยนะ เอ็ม ร้อยห้าสิบไว้หนีตำรวจฟรี
ตีตีออกได้ยัง
ออกได้แล้วเดี๋ยว
เออมึงจอด
อะไรนึงอ่ะแดกแดกเอ็มร้อยกินยากันอ่ะวิ่งวิ่งหนีอ่ะ
เนี่ยติ๊กต็อกโล่งนะ
ใครใครซุนบอกนะเคสมันเยอะนะเว้ยพี่
ไอโดไอโดเกมเลเวลไป
ไอ้นะเวทอยู่ไหนเวทอยู่ไหน
เวทเวทพี่
เฮ้ย
นะนะนะไปย้ำที่ผมนะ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 
มีใครมือว่างช่วยเวทเปล่าเมื่อกี้คน
อย่าไปทางนั้นตัดเข่าไปเลยตัดเข่า
ผมผมพี่กำลังไปพี่
อย่าอย่าตรงไปเลี้ยวซ้ายมึงหักซ้ายไปดิใครอะเติมน้ำมันอยู่อะมึงต้องหักซ้าย
หักมาแล้วครับลุงหักมาแล้ว
เห็นปะถ้ามึงถ้ามึงขับอยู่นะมึงสองจิตสองใจมึงโดนด้วยน้อง
อยู่เส้นโพกระหล่ำพี่ดีจีอะ
ไอโดมัน
โอเคโอเคโอเค
มึงเติมน้ำมันมึงต้องรีบไปเว้ยใครวะไอ้ไอ้นั่นอะใครอะมึงใครอะที่โดนตำรวจไล่อยู่คันนึงอะ
ปฏิครับ
ไอ้เหี้ยมึงมึนอะไรวะน้อง
รถผมเจ็บมากเลย
ไม่ถาม
ไอ้บัสอยู่ไงเนี่ยบัสยังไงน่ะถึงใกล้เวทยัง
บ้านอินเวดแล้วพี่
รีบขี่หนีไปเลยกูยิงยาอยู่ขี่ทางตรงไป
หามึงพัด
ยางแตกสองแล้วมันน่ะทางตรงอย่างเดียวเลย
ตรงเอเลี่ยน
ไปช่วยเวทเดี๋ยวกูไปช่วย
เฮ้ยตรงเอเลี่ยนตรงเอเลี่ยนโดนไอ้ตีมียามาด้วยตี
ที่ไหนนะพี่ขออีก
ที่จอดหอตรงสามแยกอะถูกไหม
เอเลี่ยนเอเลี่ยนไปไปบ้านเอแซฟมึงขึ้นถนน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 แล้วตรงขึ้นถนนแล้วตรงตรงยาวตรงยาว
ใช่ปะ
ไอ้เคสเยอะนะเคสเยอะนะงานสบายนะเว้ยเวทก็ดึงอยู่
ใช่ใช่ใช่
ผมหาไม่เจอพี่เวทีพี่เกม
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วตอนนี้อยู่สามแยกสี่แยกกัน
เออตรงไปตกกุ้งอ่ะตกกุ้งอ่ะไอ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 เขามึงมึงไอ้ก๊อตติดมึงบอกเพื่อนดิเฮีย
พี่อยู่พี่อยู่เลเวลล่าง
ไม่หลุดแล้วครับลุงผมจะหลุดแล้วเอาอุโมงค์ไอแซฟครับอุโมงค์ไอแซฟ
มันมีกบคันนึงอ่ะมึงล่ามันดิตีได้พี่
รถตลอมานะเมื่อกี้
อุโมงค์ไอแซฟฮอน่าจะแท็กแล้วน่ะอุโมงค์ไอแซฟมาตรงยาวเลย
เกมเป็นสี่แล้วนะ
ผมเจอกบยักษ์มานะอยู่บนทางรถไฟตกกุ้งนะผมขับ
ไอโฟโดไม่พูดอีกแล้วนะเวลาเกมเนี่ย
ลุงมันโดนที่เลเวลครับมันเรียกแล้ว
มันมันพูด
โดนที่อะไรในเลเวลวะ
ที่เหรอญาติมันคันนี้เหรอไอ้เป๊ป
ตีเข้าเลเวล
รอดยังไอ้ก๊อต
อยู่บนทางรถไฟอ่ะพี่ตีกบสีดำ
เลเวลเลเวลเลยตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่กิน
หลังมึงก็เหรอ
แล้ว
ตามว่ามีคน
อันนี้มึงกำลังเข้า
ครับมีตามอยู่สามคันครับลุงสองคันสามคัน
อะไร
อ๋อ
เฮ้ยได้ตีแล้วหลัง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 ตรงไปตรงไปตรงไปตรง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 
แท็กแล้วฮอ
ที่ลุงเหรอสีเขียวอ่ะ
ใช่ใช่กูข้างหลังมึงอ่ะ